สวัสดีครับวันนี้ช่องทิมมี่นะครับวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox นะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับ ก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับ โอเค ซึ่งเกมนี้ผมเห็นมันเด้งมาหน้า feed นะครับ ผม ลองเข้าไปเล่นนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็ โอเคแล้ว ไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่า แต่ผมจะลองเล่นดูนะเพราะว่ามันเด้งมาหน้า feed แล้วคนเล่นโคตรเยอะเลย แบบสภาพแบบเกมเปิดใหม่นะครับ ผมลองเข้าไปเล่นดู ก็โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เราโหลดใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้คือผมเข้ามาบอกคือผมแค่ก็เข้ามาดูปุ๊บแล้วก็ผมก็ออกไปเลย เข้ามาดูหน้าเกมเฉยโอเค แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องไปไหนก่อน คืออะไรนะ A1 ฮะแล้วก็ อะไรนะ คือยังไง จับปลาเหรอ ผมไปว่ายได้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยไม่มีเลย ลงไปว่ายคือลงไปว่ายเลยจับปลาเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหย ปลาฉลามมึงจับมันก็โดนมันเนี่ยมึงจับไงเนี่ยอันนี้คืออะไรต้องกายถูกแล้วเนี่ยปึ๊บ perfect ต่อเช็คเช็คอ้าว อ้าว นี่นี่ นี่ นี่ นี่แล้วก็นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ อะไรอีกนี่ แล้วก็นี่ มีฝนตกแหละโอ้โหเฮ้ยอะไรวะ อ๋อโอเค ตรงนี้นี่ก็อยู่ตรงนี้อ่ะฮะ เอาค้าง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 โอ้ย อ่าฮะอ่าฮะโอ้ยไปไหนวะมึงอะ เอ้าไม่ได้เลย เอาใหม่นะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เออค้างค้างอีกแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบชวับเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเฮ้ยกูไม่ปล่อยให้มึงพลาดมาดิ เดี๋ยวดิเฮ้ย ค้างมากเลย เจอแล้วนี่ไงปลาตัวแล้วเอาโอ้โห อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะปลาทำไมตัวใหญ่อย่างวะเนี่ย 8 กิโลอ่ะโอ้ยอย่างเยอะ แล้วเราต้องไปขายตรงไหนอ่ะ อ๋อไม่ให้จับปลา3ตัวโอเค เดี๋ยวโอเคจับปลา3ตัวใช่ไหม แล้วก็จับต่อเพิ่มเลย เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผม ตกเสร็จแล้วเลยนะ ได้ใช่ปะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
เอาไป โอเคครับ คือไป
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways,
โอเคครับเรียบร้อยแล้ว
till my shadow turns to sun rays.
ก็คือได้
And
A few moments later.
โอเคแล้วก็อันนี้คือต้องคุยใช่ไหมเนี่ย คืออะไรวะให้ซื้อปลา fishing rod คือ fishing rod fishing rod อะไรวะเนี่ยหรอ อ๋อ คือได้วันนั้น เบ็ดฟรีไม่เอาอยากได้แพงสุด สุด900อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเยอะอยู่ 101โอ้โหย ตัวเป็นชาติ แล้วก็ขายต่อ นี่ได้ละซื้อเลย yes sir เอาแล้วไหนอ่ะ inventory ใช่ไหม เราซื้อนี่ เอาเชี่ยซื้อผิดโอ้โห ซื้อผิดอันจะซื้อ900ซื้อ300โอ้ ก็ซื้อแล้วไปไอ้เนี่ย เทรนนิ่งเราซื้อเทรนนิ่ง ขายต้องขายเพิ่มต้องกดเพิ่มอ่ะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ผมไปไกลๆไปได้ไกลแล้วนะโอเค เดี๋ยวมีอะไรน่าตื่นเต้นเดี๋ยวผมมา จะตัดไปตอนนั้นเลยนะโอเคคือตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะ คือผมไม่รู้ว่ามันฟาร์มยากหรืออะไรคือผมฟาร์มอยู่ตั้งนานผมก็ได้ทีละน้อยทีละนิดทีละนิดเองอ่ะ ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวผมว่า อาจจะจบคลิปตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวตกดูก่อนถ้าได้ตัวดีก็จะเล่นต่อนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยู่เกาะแบบเกาะเริ่มต้นไง อันนี้ผมก็ซื้อเบ็ดใหม่ก็พอใช้ได้อยู่ อันนี้ได้ดูนะ 4.3 โล มี starter pack ให้เติม 99 Robux เรือให้เรือนี่ถาวรหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมจะเล่นแบบไม่เติมให้ดู ถ้าแบบมันไม่ไหวจริงๆอะค่อยเติม อ๋อเนี่ยผมขายได้ทีละ28 28เองตอนแรกขายได้ตัวละ100อ่ะไอตัวแรกเลยอะที่เราตกได้ ไม่ใช่เรด้า อันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้ ผมดูแล้วมันจะต้องแบบไปตกเกาะอื่นเพื่อจะได้ของดีกว่านี้ ซึ่งผมว่ามันนั่นแหละ ถ้าใครอยากให้เล่น part 2ก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ ยอดไลค์ผมขอแค่10ไลค์ก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์นะครับผมจะมาเล่นเกมนี้ต่อนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมไปละบ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.